ก็คิดเหมือนกันเพราะว่ามันก็พร้อมๆกัน
เออ
มันแบบว่าอยู่ๆก็แบบบึ๊บขึ้นมาแล้ว
อืม
ก็เป็นช่วงแรกๆที่พิสูจน์อะแบบช่วงที่ทำอะไรแล้วมันต้องคิดมากพอสมควรอะช่วงที่ไม่ได้คิดหรือว่าคิดน้อยหน่อยอะก็โดนละก็มีผลละมันก็ตามมาทำให้แบบผ่านๆมามันก็ต้องคิดมากขึ้น นะฮะแล้วก็ แต่ก็รู้สึกจริงๆรู้สึกมีความสุขรู้สึกดีมากๆคือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าคนอะชอบเราที่ซีรีส์
อืม
แต่คือไปไปมาๆผมว่าเขาชอบ เนี่ยที่อยู่กันทุกวันเนี้ยเพราะว่าอยู่กันที่บุคคลเลย แบบชอบในความเป็นเราอยากสนับสนุนเราอยากอะไรก็ตามแบบอยากเห็นผลงานเราในอนาคตอะไรเงี้ยรู้สึกแบบโอ้โหเป็นเกียรติมากคือถ้าเกิดชอบในซีรีส์อ่ะ3 ตอนครึ่งไงแกเข้าใจป่ะ <laughs> ถ้าพวกคุณทุกคนแบบชอบในซีรีส์3 ตอนครึ่งบอกเลยคุณผม respect นับถือมาก
<laughs> ผมก็
ผมว่าชอบแบบความธรรมชาติความเป็นเราเลยอะไรอย่างงี้นะคิดว่า ก็เลยแบบว่ามีทุกวันนี้ได้ขึ้น
แล้ว ไอเราก็ไปแนะนำซีรีส์ใครก็ไม่ได้ไงแบบ
เออ
ลองดูอันนี้ดิ3 ตอนครึ่งคือ เอาไว้ดูตอนเต็มแล้วกันนะ
เอาไว้ดูดีกว่า แต่ว่ามันก็ Amazing นะที่ทำให้แบบ 3 ตอนครึ่งมันก็
อืมอืมอืม